สวัสดีค่ะ วันนี้ ร้อยแปด Ribbon พาเข้าครัวทำอาหารอีกแล้วนะคะ เมนูวันนี้ง่ายๆเลยค่ะ ผัดถั่วงอกหมูบดนะคะ ทำง่ายมากแล้วก็รวดเร็วประหยัดด้วยค่ะ ได้ชามเบอเริ่มเทิ่มเลยนะคะเนี่ย ซื้อกินคงได้วิญญาณหมูเนาะ กินได้ไม่กี่คำเนาะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ หมูบดอันนี้ซื้อจากโลตัสนะคะ ประมาณสามขีดก็ห้าสิบกว่าบาทนะคะ ต้นหอมค่ะ สิบบาท มาตัดเป็นท่อนๆนะคะ กระเทียมค่ะ เอามาทุบสับแบบหยาบๆนะคะ นี่ถั่วงอกเนี่ยสิบบาท ได้ชามมาเริ่มเทิ่มเลยค่ะ ไปค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ผัดถั่วงอกเราวันนี้ ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปหน่อยนึงนะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ให้มีกลิ่นหอม ตามด้วยหมูบดนะคะ ผัดให้หมูสุกสักนิดนึงก่อนนะคะ เราค่อยปรุงรสกันค่ะ ผงปรุงรสนะคะ เราใช้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะเลยค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ น้ำมันหอยค่ะ สามช้อนโต๊ะไปเลย หอมอร่อยมากเลยค่ะ ใครจะใส่เลือดก้อนหรือเต้าหู้เพิ่มก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบ เราชอบกันแบบนี้แล้วก็แบบง่ายๆนะคะ กินพอมีรสชาติอร่อยนัวๆดีค่ะ เสร็จแล้วก็ผัดให้เครื่องมันเข้ากันสักหน่อยนะคะ เราก็ตามด้วยถั่วงอกค่ะ ผัดให้มันพอสลดหน่อยนึงนะคะ ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ปิดท้ายค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ นี่ค่ะ ผัดถั่วงอกเรานะคะ หมูบดก็จะแบบจุกๆไปเลยนะคะ เมนูชุดนี้ก็ประมาณ หกสิบ บาทถึง เจ็ดสิบ บาทค่ะ แต่ได้ชามมาเริ่มเทิ่มเลยนะคะ กินกันสองคนคืออิ่มเลยค่ะ จุกด้วยเลยนะคะเนี่ย แล้วก็อร่อยมากเลยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ ร้อยแปด Ribbon ก็ขอจบวิธีการทำเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ